นั่นก็คือ ไก่ ตอน ตอนนี้หายไปจากวงจรแล้ว มาสัมภาษณ์พี่เขาต่อเลยดีกว่าอ่าพี่ครับเวลาช้างเลี้ยวจะทำยังไงครับ
เวลา
จะจะเลี้ยวช้างอ่ะ
เราจะต้อง
เราต้อง
โอ้โหโตนะจะถ้าจะเลี้ยวจริงๆ
ตบเอ่อต้องต้องหัวหัวมันใช่ไหมฮะ
อ๋อ ต้องสะกิดสะกิดที่หู
ที่หลังหูเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
อืม
อืมเขาจะเบนหัวนะ
ครับ อืม โอ้จิ๊บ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 โอ้
นี่ไงครับ สัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในปางช้างครับ
ครับ
มันมีสองขา
จิก
มันมีปีก มันไม่ใช่มังกร แต่มันเป็นไก่
นู่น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 นี่คู่อริ
<laughs> คู่อริของมันครับ ดังเช่นงูเห่ากับพังพร นั่นคือหมาจ้องกินไก่อยู่ครับ หมาตัวนี้มีฤทธิ์ร้ายแรงคล้ายๆพิทบูลที่มาจากต่างประเทศ สามารถ กัดหน้าคนแหว่งได้ มันคือพุดเดิ้ล
ด้านหลังนะ
ส่วนต่างประเทศครับ มีหมาเฝ้าแกะนะครับ แต่ที่นี่มีหมาเฝ้า
เฝ้าอึ
เฝ้าอะไรอือ หมาเฝ้าอึ <laughs> มันคืออะไร
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
พี่ตากอะไรกันไว้เหรอครับตรงนี้ พี่ครับ
ที่ที่อยู่ไอ้
ครับพี่
บนผ้าใบเนี่ยอะไรครับ
พี่ไอ้ผ้าผ้าใบนี่ตากอะไรไว้เหรอ
ที่ตากไว้เนี่ย ยา
ยา
ยา ยาช้าง
เพราะนั้นหมาตัวนั้นคือหมาเฝ้ายานะครับ
อุ้ยโลอาบน้ำช้างครับ โลอาบน้ำโลอาบน้ำให้สะอาด
อืม อาบน้ำช้างอาบน้ำช้างฮะ
อืม
อันนี้ช้าง ช้าง
นี่ต้องมีที่ฉีดน้ำแรง
อาบน้ำช้างอาบน้ำ นี่เป็นช้างขี้เกียจฮะ ช้างนอนกิน
อ๋อ
เอ้ย แย่แย่
กำลังหิว กำลังหิว
หิวหิว
กำลังหิวไม่ได้เลย
แหม มี มีเอียงเสลี่ยงด้วยนะ
อืม
ช้าง ขึ้นเนินแล้วครับ